เขาว่าเขาของเขาดีมากเจ๋งมากมันทำได้ดีจริงไหมถ้าไม่ดีนะจะเรือเจ็ดเรือยอชต์อันนี้เขาเรียกเจ็ดเรือยอชต์
หรอใช่หรอ
ไม่รู้จริงอะ
ฮะ อะไรคะ
เฮ้ยแต่จริงๆเราไม่รู้เดี๋ยวว่าน้ำหนักน้องเขาเท่าไหร่พี่ลองดูซิหุยเฮ้ยไหวไหวอ่ะ ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับ อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนครปฐมนะไปเที่ยวทำไมอยากรู้สิเกินๆหน่อยคือผมอาจจะไปนครปฐมนะครับมีคันเร่งไฟฟ้าอีกแล้วคือจากคราวที่แล้วที่เราทำคลิปคันเร่งไฟฟ้านะครับมีอีกแบรนด์หนึ่งเขาบอกว่าของเขาเจ๋งของเขาดีเสนอมาให้เราเรายังไม่ได้ลองผมยังไม่รู้เลยแต่เห็นหน้าตาเขาส่งเรื่องของหน้าตาแพ็คกงแพ็กเกจอะไรมาให้แล้วแล้วทีเนี้ยเราก็อยากรู้ว่ามันดีจริงไหมมันจะดีจริงตามที่เขาบอกไหมเขาบอกว่าของเขามีฟังก์ชันนู่นนี่หลายแบบฟังก์ชันแบบว่าผมยังไม่อธิบายเดี๋ยวเพราะผมยังไม่รู้ยังไม่เห็นแต่เห็นหน้าตาเดี๋ยวเอาหน้าตามาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีดีกว่าว่าหน้าตาเป็นไงหน้าตามันซิ่งๆหน่อยออกแนวแบบน่ารักอ่ะหรือซิ่งๆเดี๋ยวดูกันเองดูกันเองดีกว่านะครับคือหลายๆคนแซวกันมาเยอะว่าผมเนี่ยทำไมแทบทุกคลิปเลยจะมีกาแฟเนี่ยแก้วกาแฟกาแฟ Love Spec นะ Love Spec Coffee บอกก่อน Love Spec ครับก็คือ dyno ที่เรามาขึ้นกันประจำนะ dyno Love Spec นะครับแล้วเขาขายกาแฟด้วยก็เพื่อนๆบอกว่าเนี่ยต้องทุกคลิปเลยต้องมีแก้วกาแฟตลอดเลยไหนๆมีคนแซวพามาให้ดูร้านกาแฟเลยนี่เขาก็มีเอาเอาอาหารอะไรนะมีกาแฟกาแฟอร่อยผมแนะนำเลยรสชาติดีมากอยู่ตรงบางนาตราดกมสี่นะไม่ไกลวิ่งเส้นบางนาตราดกมสี่จุดสังเกตง่ายๆนะติดกับศูนย์เบนซ์เลยศูนย์เบนซ์ใหม่บางนาตราดกมสี่ติดกันเลยนะครับนี่มีอาหารมีขนมด้วยนะนี่อร่อยเลยอันนี้สั่งมากินไปดูเมนูดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้างที่ Left Spec นะครับ Left Spec Coffee นะแบ่ง part เรื่องอะไรกับร้านกาแฟ เข้ามามีร้านนี่มีขนมขนมเฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอร่อยจริงๆไม่เคยกินเฮ้ยอร่อยมากหกสิบห้าบาทอร่อยเลยอะแต่ที่ทีเด็ดคือกาแฟผมกินกาแฟแทบทุกวันเลยห้าสิบห้าบาทนะแก้วก็โอเคนะรสชาติดีมากการันตี ที่เราจะไปนครปฐมกันวันนี้นะจะไปทดลองเรื่องคันเร่งไฟฟ้าแบรนด์นี้เลย DINO-BOX ดูหน้าตาไปเลยเป็นไงไม่รู้มองเป็นเหมือนแบบหน้าแมวอ่ะคือเขามีสองตัวนะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ราคาไม่รู้จริงๆเขาบอกของเขาดีมาลองดูหน่อยลองผิดลองถูกไม่รู้สไตล์เรานะดูกันเอาเองผมก็ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะดูกันเอาเองครับเนี่ยหน้าตาเปิดกล่องมาแพ็กเกจก็หน้าตาดีนะหรูหราตัวแค่นี้เองเหรอ แต่นี่ผมไม่รู้ฟังก์ชันนะบอกก่อนนะไม่รู้เรื่องฟังก์ชันเลยแต่ต้องไปให้พี่เจ้าของแบรนด์อ่ะเขาอธิบายอีกทีหนึ่งนะว่าทำอะไรได้บ้างนะแต่หน้าตาจริงๆคันเร่งไฟฟ้าไม่มีอะไรอยู่แล้วเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยมันมีสายไวเสียบตรงปลั๊กขาคันเร่งเหมือนกันเลยเหมือนกันทุกยี่ห้ออยู่แล้วเสียบของขาคันเร่งเดิมแล้วก็แท็บสายขึ้นมาแค่นั้นเองชอบชอบแต่ไม่รู้ว่าทำงานได้ดีหรือเปล่าใช้ฟังก์ชันได้ดีจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าตัวคันเร่งไฟฟ้าเขาที่เราเอามาเลยนะที่เขาเสนอมาแล้วเราฟังแล้วเออในของพี่ดีจริงเหรอคือเขาบอกว่าจูนผ่านโทรศัพท์มือถือได้คือเห็นหน้าตาตัวเล็กๆเนี้ยไม่ต้องแบบไปจิ้มที่หน้าจอเลยโหลดแอปพลิเคชันมาใส่โทรศัพท์เราเนี่ยโหลดเสร็จปุ๊บเราสามารถเปิดฟังก์ชันเปลี่ยนตำแหน่งคันลงคันเร่งอะไรทุกอย่างได้ที่โทรศัพท์มือถือนะนี่แล้วดูกล่องใหญ่กล่องใหญ่นี่คือกล่องเล็กนะตัวเล็กตัวใหญ่ อ๋อ ตัวใหญ่หน้าตาก็ค่อนข้างจะดูดีนะเนี่ยแต่จริงไม่ได้ใหญ่นะไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะดูในกล่องเขามีอะไรมามั่งหน้าตาดีอ่ะโอ้ยมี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 จอมีจอมีที่ยึดจอได้อย่างงี้โอ้เขาก็ออกแบบมาดีว่ะ อ๋อมันเหมือนแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถูกป่าวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหักปะเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่กดเข้าไปเลยนี่ล็อกแล้ว แล้วก็ติดตั้งบนคอนโซลได้คือมันไม่ได้มองแบบแบบเกรดหน้าตาแบบบื้อๆหน่อยนะอันนี้ผมว่าดีไซน์เขาค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดนะแต่เรื่องฟังก์ชันและความสามารถของมันไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีแค่ไหนเราต้องไปลองที่นครปฐมนะครับที่ของเจ้าของ DINO-BOX DINO-BOX แบรนด์นี้นะเขาว่าเขาของเขาดีมากเจ๋งมากมีฟังก์ชันการเปิดสองร้อยกว่าฟังก์ชันอ่ะมันเยอะมากแล้วมันปรับได้เยอะขนาดนั้นมันจะมีผลจริงๆหรือเปล่านะมันทำได้ดีจริงไหมถ้าไม่ดีนะจะ ก็ไม่ดี ครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับศูนย์บัญชาการใหญ่ DINO-BOX นะดูดิของโอ้เยอะแยะมากมายนะหลังผมนะมีตัวชุด DINO-BOX ตัวเล็กนะครับแล้วก็เป็นตัว Raptor นะครับ Raptor จะเป็นตัวใหญ่นะมีรุ่นมากมายนะมี บี ที ห้าสิบ แต่นี้ผมไม่รู้ละรหัส อาร์ สิบเอ็ด อาร์ สิบ อาร์ เก้า ของมากมายเพื่อนๆได้เห็นแล้วนะที่ผมเปิดแพ็กเกจให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงไหนๆมาถึงแล้วก่อนที่เราจะไปทดลองสไตล์ Midnite Garage นะครับวันนี้ผมก็จะไม่ทดลองเองไม่ขับเองอีกแล้วถ้าผมขับเองทดลองเองเพื่อนๆไม่อยากดูหรอกสิ่งที่เพื่อนๆอยากดูคืออย่างนี้นะครับน้องแนทน้องแนทสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับเป็นไงวันนี้สวยใสเหมือนเดิมคือจะทีละขั้นตอนเลยแต่ก่อนอื่นจะไปอธิบายก่อนดีกว่านะครับว่ากล่อง DINO-BOX เนี่ยทำอะไรได้บ้างมีฟังก์ชันพิเศษมากมายนะสามารถเปิดแอปพลิเคชันในโทรศัพท์และจูนกล่องคันเร่งไฟฟ้าได้เลยได้ยังไงไปดูที่รถดีกว่านะครับไป รถที่จะใช้ทดลองในวันนี้นะครับ เจ้า Toyota Fortuner นะ คันนี้เป็น Fortuner เครื่อง สามพัน ขับ สี่ full time นะครับ เป็นขับ สี่ ตลอดเวลาเลย ในการใช้งานอาจจะแบบว่าหนืดแล้วอืดก็เป็นไปได้ เพราะว่ารถขับเคลื่อน สี่ ล้อ ด้วยน้ำหนักตัวรถเองเนี่ย Fortuner เป็นรถที่ค่อนข้างคันใหญ่เนี่ยเพื่อนๆดูสิ ก่อนที่จะให้น้องแนทไปทดลองสไตล์ Midnight Garage นะ เรามาให้เพื่อนๆดูเจ้าคันเร่งไฟฟ้า DINO-BOX ก่อนดีกว่าครับ อันนี้เป็นตัว Raptor นะครับ นี่นี่ Raptor ผมไปอธิบายให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับว่าคันเร่งไฟฟ้าเจ้า Raptor เนี่ยมันมีข้อดียังไงเจ๋งมากเลย เมื่อกี้พี่เขาอธิบายให้ฟังแล้วไปไปดูเออก่อนอื่นให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่าว่าไอ้คันนี้ Fortuner คันนี้ไม่ใช่รถเดิมนะ มันไม่ได้แบบเดิมๆโรงงานเลยนะครับ มีเครื่องยนต์นี่เครื่องยนต์ก็เขามีการ modify มาแล้วนะมีเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า เทอร์โบ เอฟ ห้า มีหัวฉีดมีอะไรละคือรถอ่ะต้องใช้ให้มีกำลังประมาณหนึ่งไปดูใน DINO-BOX เดียวนะครับว่าทำงานยังไงบ้าง ตัวกล่อง DINO-BOX เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับที่ผมเปิดให้เพื่อนๆได้ดูนะ แต่อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วคือติดตั้งกับรถเจ้าของ DINO-BOX นะครับสวยงามสวยงาม ก่อนอื่นก่อนอื่น ก่อนอื่นที่จะทำอะไรทั้งหมดทั้งทั้งหมดทั้งปวงคือเราต้องโหลดแอปพลิเคชันนะเข้า Play Store เลยนี่ของ Android นะเข้า Play Store เลย Search DINO-BOX เนี่ยแล้วก็มีหน้าเลยภาษาไทยกดเข้าเลย Raptor Install จุดเด่น ที่ผมสนใจเขาบอกว่าของเขาเจ๋งผมก็เลยอ่ะถ้าเจ๋งพี่เอามาให้เราทดสอบให้เราได้ลองดูเสนอให้เพื่อนๆได้ดูได้ไหมพอเขาบอกมาว่าจูนผ่านโทรศัพท์มือถือได้พอแค่พูดแค่นี้ปิ๊งเลยแล้วปิ๊งไม่พอปิ๊งน้องแนทลากน้องแนทมาทรมานอีกแล้วเฮ้ยเราเสร็จแล้วเร็วมากเราเข้าแล้วนี่ Bluetooth Connect ลองเปิดบลูทูธเราเปิดบลูทูธเจอ DINO-BOX ไม่ต้องไปกด Connect นะคือข้อดีนะอีกอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าเราไป Connect ปุ๊บแล้วเครื่องเสียงที่เรา Connect อยู่เนี่ยมันจะหลุดแต่ DINO-BOX ไม่จำเป็นต้อง Connect นะคือถ้าขึ้นว่าหา DINO-BOX เจอก็จบแล้วเข้ามาถึงจะมีรหัสตั้งก่อนนะครับรหัสล็อกในแต่ละเครื่องนะไม่สามารถจูนกันมั่วซั่วได้อีกเออไม่ใช่ว่ารถจอดอยู่ข้างๆแล้วเรากดจูนกันมั่วซั่วได้นะใส่รหัสไปเลยอันนี้คือพี่เขาบอกมารหัสเป็นเก้าสี่ตัวเก้าเก้าเราเข้าแอปมานะครับเนี่ยแอปมีฟังก์ชันภาษาไทยง่ายๆนะแอปแรกนะครับแอป Fast พอเราเข้ามาถึงเราจะกด off ก่อนกด on อีกทีหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นตัว F F คือฟังก์ชัน Fast นะครับ Fast ก็แสดงว่าพร้อมสำหรับจูนหน้านี้นะคือความเร็วของคันเร่งนะครับอันนี้คันเร่งยังไม่เร็วนะ มันเป็นจูนแบบ real time คันเร่งพอผมขยับคันเร่ง ดูดิ คันเร่งผมอยู่กับที่นะ เสียงเครื่องเปลี่ยนเลยนะรอบมันเร่งขึ้นโดยที่ขาผมไม่ขยับขึ้นนะเป็นแบบ real time ดูดิเพื่อนๆดู มีสองร้อยห้าสิบห้านะครับเลเวลมีตั้งแต่ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้านะผมลอง maximum เลยเดี๋ยว เร็วไป เร็วเกินเร็วเกิน อ่ามีระบบนี่อีกฟังก์ชันเสียงเวลาเดินหอบไหนลองดิรถเดินหอบได้ไหมอันนี้คือจังหวะของเสียงนะอันนี้ตืดตืดตืดเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินแต่เสียงมันเปลี่ยนเร่งความเร็วทิ้งช่วง เฮ้ยเฟี้ยวลองเสียงดังๆหน่อย เออมันมันสามารถปรับ โอ้ถ้าอยากซิ่งไม่ต้องทำอะไรเลยปลายนิ้วสัมผัสผ่านแอปพลิเคชันเดินหงเดินหอบได้นี่เป็นไงเฟี้ยวนะ โอ้
อันนี้ไม่ได้เหยียบเลยใช่ไหม
ไม่ได้เหยียบ ไม่ได้เหยียบรถเดินหอบเองได้ มีระบบอีกอันหนึ่งนะ anti slip อันนี้ดีนะสำหรับญาติพี่น้องเพื่อนผู้หญิงหรือว่าคนที่ขับรถไม่ค่อยจะแข็งนะหรือว่าขับรถเจอทางน้ำทางอันตรายเราสามารถปรับได้นะการลื่นการรถลื่นเท่าไหร่ได้เหยียบคันเร่งแล้วมันจะหนืดเลยรอบเครื่องก็จะขึ้นช้าไปเลย รถมันอืดแบบ คันเร่งอืดแบบอืดอืดจัดเลยอะ ใช้คันเร่งเยอะมากมีโหมด eco eco ประหยัดก็คงไม่มีอะไรมากนะ eco เราก็ไม่ได้สนใจที่ทีเด็ดนะครับสำหรับคันนี้นะครับคันนี้มีโหมดไอรถ Fortuner คันนี้ที่เพื่อนๆเห็นแล้วนะมีตัว Turbo เอฟ ห้าสิบห้า มีหัวฉีดควันจะดำคันนี้ โหมดควันดำมีปิดควันรถซิ่งสายกระบะรถซิ่งมันสามารถปิดควันได้เลยนี่ตอนนี้ผมยังไม่ปิดดูควันหลังรถ เป็นไงเข้าด่านเฮ้ยเจิมรวดเจิมรวดควักโทรศัพท์มาเลยเออลูดไปเลย ดูคันเร่งผม ไม่มีควันให้รวดเหยียบเลย ตามรอบเครื่องรอบเครื่องขึ้นไป สี่พัน รอบแต่ควันไม่มีโดนจับไหมไม่เสียตังค์โคตรเฟี้ยวแล้วก็มีล็อกรอบล็อกรอบอันนี้ข้อนี้อันนี้ดีดีดีเราเปิดโหมด on เลยโหมด on ไปเลยปั๊บโหมด L มันจะปรับเป็นหน้าเป็น L แล้ว ปรับเป็น L ปุ๊บสามารถล็อกรอบได้เหยียบคันเร่งไม่ได้ ล็อกรอบกันดงกันเด็กอะไรได้นะอ่ะเราให้เพื่อนยืมรถเราเปิดรอบให้เพื่อนหน่อยเพื่อนยืมรถใช่ไหมรถเราโมเต็มอ่ะเราเปิดรอบให้แค่นี้ผมเหยียบคันเร่งสุดแล้วนะ สองพัน รอบเปิดให้เพื่อนหน่อยเปิดให้เพื่อนหน่อย สามพัน รอบเปิดอีก สามพันห้าร้อย อยากยืมรถเหรอเพื่อนเอาไปเลยล็อกรอบไปแล้วจะขี่ไงขี่ไปเลยรถเราโมเต็มเราก็ไม่กลัวพังขับไปสิอ่ะโคตรเจ๋งนะเพื่อนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมรถมึงไม่แรงเลยวะทำตั้งเยอะเออไม่ต้องแรงหรอกแต่มึงจะทำรถกูพังนี่อีกโหมดหนึ่งโหมดสุดท้ายที่เขามีนะนี่โหมด อาร์ พี เอ็ม ล็อกนะเนี่ยเร่งรอบเครื่องยนต์ได้เลยรถพ่วงแบตเราไม่ต้องมายืนยืนเหยียบคันเร่งให้นะเพื่อให้รอบเครื่องมันสูงขึ้นหรือว่าลดเครื่องเสียงนะครับเวลาจอดสตาร์ทไว้เพื่อเร่งเพื่อไดชาร์จให้ไดชาร์จทำงานนะ นี่ เราปรับเลย เนี่ยผมลงให้ดูเลยปรับโหมด on รถเร่งเครื่องเองไปดูเครื่องว่าเครื่องเร่งเอง ผมอยู่นี่นะแต่เครื่องเร่งเองเบาเบาเบาเสียงก่อนเสียงดังเสียงดัง เป็นไงปลายนิ้วสัมผัสบ้าบอเดี๋ยวนี้มันไปขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ปรับนิ้วปลายนิ้ว เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอคันเร่งไฟฟ้า นี่ครับพาน้องแนทมา test สไตล์ Midnite Garage นะวันนี้ไม่ได้ขับธรรมดาน้องแนทรู้แล้วนะไม่ได้ขับธรรมดา
ค่ะ
นี่ในการขับรอบนี้คือ ดูดูเจ็ตสกีลำนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะเจ็ตสกี
ใหญ่ ใหญ่จริงๆตัวเล็กๆทำไมใหญ่ไม่หมายถึงเจ็ตสกีทดสอบคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยคือในการเหยียบคันเร่งเนี่ยรถมันไม่ไปคันนี้บอกแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นแล้วนะรถมีการ modify เครื่องยนต์มาพอสมควรแต่ถ้าเราลากของที่หนักขึ้นแบกน้ำหนักเยอะขึ้นเนี่ยมันจะขับไปไหมขับไหวหรือเปล่าก็ต้องลองดูนะครับให้น้องใหญ่เอ้ยน้องแนท <laughs> คือให้น้องแนททดสอบโดยการขับลากเจ็ตสกีน้องแนทบอกไม่เคยขับไม่เคยขับเลยเนาะ
ไม่เคยขับลากของเลยนะคะ
ไม่เคยเลยเนี่ยทางตรงยาวๆไม่ยากอย่าเลี้ยวลงข้างทางแล้วกันเพราะว่าถ้าลงไปพี่ก็ไม่มีปัญญาใช้เขาโอเคไปไปให้น้องแนทลองขับดู เปิดแอปก่อนเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานี่น้องแนท เข้าหน้า fast หน้า fast คือการปรับคันเร่งนะ
อ่าฮะ
เราเปิด on คันเร่งเลยน้องแนทเราเหยียบคันเร่งค้างไว้เบาๆ นี่เหยียบคันเร่งอยู่กับที่ปะ
หนูเหยียบเท่าเดิมนะคะ
เป็นไงเนี่ยเป็นการจูนแบบ real time นี่หนูหนูเหยียบคันเดิมเลยจากแอปเลยในมือถือเลยนี่หนูเหยียบคันเร่งไว้
อันนี้ก็คือ จูนจากแอป ไม่หนูแตะไว้หน่อยเดียว
นี่แตะไว้หน่อยเดียวแต่คันเร่งไฟฟ้าสามารถช่วยได้นะปกติ
โอเค
อ
เสียงเหมือน
๋อแต่จริงๆจริงๆอ่ะพี่ก็ไม่ชอบแอปพลิเคชันนี้พี่อยากจะเอื้อมอย่างเงี้ยอยากจะเอื้อมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
หนูว่าแบบนี้สะดวกกว่านะคะ
หรอคะ
ใช่ค่ะ
เกียร์ดีไปลองลากดิค่อยๆลากไปเป็นไง
หนักนะคะ มันทวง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 
หนักวะ ทวงถ่วงเหรอเดี๋ยวพี่ลองปรับคันเร่งให้ดูไหม คันเร่งเท่าเดิมเลย
เท่าเดิมค่ะเราจะไม่ลงข้างทางกันนะคะ
ไม่ลงค่ะหนูก็ขับตรงๆสิคะ ขับตรงๆ
<laughs> เราไม่มีตังค์จ่ายค่าเจ็ตนะคะ ได้ค่ะ
ได้เลยนะสบายใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวพี่ลองปรับเบาลง
ได้
เป็นไงคันเร่งหนักปะ หนักเลยไหม
หนักค่ะ
อ่าแสดงว่าคันเร่งไฟฟ้าเห็นผลแต่ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่เพราะรถมันไม่หนักมากใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าให้น้องแนทลองเบาๆก่อนเบาๆค่อยๆค่อยๆเบาๆค่อยๆจอด
ค่ะ
แต่หนูว่าเบารถสิบล้อมา <laughs> ไปเลยแนท
ไปกันเลยค่ะเราจะไม่ลงข้างทางแล้วก็จะไม่เอาสิบล้อนะคะ
ไม่เอาสิบล้อสิบล้ออยู่แค่นี้แค่เอื้อมลองเหยียบอีกนิดนึง เป็นไงเบาไหมพุ่งปะ
พุ่งค่ะ
พุ่งถึงหน้าเอ้ยพุ่งไปข้างหน้าไหม
พุ่งไปข้างหน้าค่ะ
ไม่ได้พุ่งถึงหน้า
ไม่ได้พุ่งถึงหน้าค่ะ
เยี่ยมใช้คำ เป็นไงรอบแรกลากเจ็ตสกีเป็นไง
ก็ก็สบายสบายนะคะเพราะใช่
สบายเหรอลากได้
ลากได้ลากได้ค่ะ
ลากได้คือถ้าเราต้องไปเที่ยวจังหวัดแล้วแนทลากเจ็ตสกีก็ขับได้
ขับได้ถ้า
แต่ต้องมีคันเร่ง
ใช่ค่ะ
แล้วเจ็ตสกีมันเบาไปเล็กไปเดี๋ยวรอบนี้นะไม่เจ็ตสกีแล้วนะนี่ดูใหญ่กว่าเดิมเยอะ
ใหญ่กว่าเดิมใช่ไหม อันนี้เรา
ดู อันนี้เขาเรียกเรืออะไรเรือเจ็ดเรือยอชต์อันนี้เขาเรียกเจ็ดเรือยอชต์
เออ
ใช่ครับ <laughs> เรือยอชต์
หรอใช่หรอ
ไม่รู้จริงอ่ะ
ฮะ อะไรคะ
อ่าโอเคโอเคเขาเรียกว่าเรืออะไรนะน้องแนทเจ็ดเรือยอชต์
เจ็ดเรือยอชต์
เจ็ดเรือยอชต์
ค่ะ
เป็นไงรอบนี้เจ็ดเรือยอชต์
ใหญ่มาก
น้องแนทรู้ได้ไงเนี่ยอ๋อไม่ถึงเรือไม่ถึงเรือโอ้โหใจคอไม่ดีเลยเรือไซส์ขนาดนี้นะยี่สิบห้าฟุตนะครับน้ำหนักประมาณสามตันสามตันน้องแนทลองลากซิว่าจะเหยียบไปไหมรถคันเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมคันเร่งไฟฟ้าเดี๋ยวพี่อาจจะปรับโหมดให้มันแรงขึ้นอีกไปลองดูให้น้องแนทลองขับเจ้า
หมายถึงเรือ
Fortuner ลากเรือสามตันโดยมีคันเร่งไฟฟ้า
โอเค
DINO-BOX นะครับอ่ะไป
ไปค่ะ ไปแล้วนะคะ
โอเคไปน้องแนทเดี๋ยวพี่จะลองไม่เปิดคันเร่งก่อนนะน้องแนทลองขับใช้คันเร่งเบาๆเลย
โอเค โอเค
ขับไปเรื่อยๆก่อนอ่ะเลยวัวไปหน่อยเราต้องหนีวัวไปเยียบเป็นไง หนักวะ อุ้ยหน้าหนักเลยอะหนักไหมขาหนักเลยไหม
นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปโดยโดยยังไม่เปิดคันเร่งไฟฟ้านะเปิดแค่คืออันนี้จริงๆ
โอเค
step ประมาณนี้สี่สิบสี่ระดับอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรหนักเลยเนาะ
หนักกว่าจะเยอะเยอะเลยค่ะ
เยอะเลยเหรอหนักไหม
หนักค่ะ
เดี๋ยวพี่ลองช่วยคันเร่งไฟฟ้าดีกว่าค่อยๆปรับ
ไป
step เป็นไง ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นค่ะ
เอาไปอีก
โอ้ย
เอาไปอีกเป็นไง เบาวะ
เบามากค่ะเพราะนั่นแต่นิดเดียวเองนะ
นิดเดียวเองใช่ไหม
ใช่
อ่ะงั้นพี่ลดหน่อย ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเยอะ
เนี่ยไปแล้วไปอีกไปเลย
ได้ค่ะ
เอว ง่ายๆ
สนุกอะ
สนุกสนุกเออถ้าวิ่งไกลๆเราวิ่งไกลๆเลย
ได้ค่ะวิ่งไกล ถ้ามีก็ก็คือโอเคเลยนะคะไกลๆ
อ่าแต่ถ้าสมมติไม่มีคันเร่งแล้วเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเราขับยังไง
เหนื่อยค่ะไม่ค่ะค่ะ
เมื่อยขาไหม เมื่อยขานะเพราะเราต้องเหยียบเยอะ
น่องน่าจะใหญ่นะคะ
น่องน่าจะใหญ่เพราะน้องแนทน่องเล็กด้วย น้ำหนักตอนแรกนะครับน้องแนทบอกว่าขับได้สบายเรือไม่หนักเราเลยมีตัวช่วย option เสริมนะครับสำหรับทำให้เรือหนักขึ้นนี่นี่นี่ option เสริมเป็นไง หือหนักหนักทุกคนหนักทุกทุกคนเดี๋ยวเราต้องพาน้องๆนั่งเรือแล้วเราจะขึ้นไปด้วยทำให้เรือหนักขึ้นแล้วดูซิว่าคันเร่ง DINO-BOX เนี่ยจะลากไปได้ไหมแต่เนี้ยจริงๆอ่ะคือไม่เกี่ยวกับแนทไม่เกี่ยวกับใครแล้วเกี่ยวกับผมเองล้วนๆเลยเฮ้ยแต่จริงๆเราไม่รู้เดี๋ยวว่าน้ำหนักน้องเขาเท่าไหร่ลองลองเออลองยกดูก่อนไหมโพสเอาอีกแล้วเนี่ยพออย่างเงี้ยกูก็ไม่ชอบอ่ะไหนไหนลองไหนไหนพี่พี่ลองพี่ลองดูซิหุยเฮ้ยไหวไหวอ่ะน้องน้องขึ้นก่อนคนแรกอุ้มได้ทั้งวันโอ้ยถ่ายคลิปไม่ไหวปวดหลัง น้ำหนัก หนักอุ้ยไม่หนัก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 โอเคค่ะคนที่สามนะครับคนที่สามเนี่ยพี่ลองยกซิโอ้โห หุยเฮ้ยน้ำหนักได้นะน้ำหนักได้
เฮฟวี่เวท
ถ่ายซิว่าผมจะยกไหวไหมเดี๋ยวพี่
ใครๆก็ไหวทั้งนั้นนะ
โอ้ยใครๆก็ไหวเดี๋ยวไป
เอาท่าไหนท่าไหน
กลัวอ่อนไม่ได้หรอกคลิปเนี้ยเออโอ้โหอันนี้หลังแอนเหมือนกัน ขับไปเลยแนท เดี๋ยวขับไปเลยนะเออ
ขับไปคนเดียว
อ้าวทำไมต้องนั่งไปด้วยล่ะแนทก็ขับไปสิไม่ใช่น้ำหนักมันไม่ได้
อ๋อก็เลยต้องไปช่วย
เออเออขับขับไปเถอะ
ได้เดี๋ยวเอาลงข้างทางให้หมดเลยเดี๋ยวลงข้างทางให้หมดเลย
อย่าอย่า ไป ไปขึ้นเรือกันลูก
นี่แหละค่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็ต้องสตรองนะคะ เราต้องทำได้ทุกอย่าง
ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงแนทขับรถพาพี่มานั่งเที่ยวทะเลเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ บึงเหรอบึงเหรอมาเที่ยวบึง
บึงบึง
น้องแนทขับพามานะครับ นั่งบนเรือมา
นะคะ
น้องแนทเป็นคนขับรถ และมีน้องๆขวัญใจวัยรุ่นมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ข้างๆพี่ยศ
จริงๆแนทอ่ะแนทแนทไม่ต้องมานั่งข้างๆพี่ก็ได้แนทไปไหนก็ไปแนทไปนั่งในรถก็ได้
ได้ค่ะ
ไม่ได้แต่จริงๆคืออันเนี้ยวันนี้พาให้น้องแนทมาทดสอบคันเร่งไฟฟ้า DINO-BOX นะคราวที่แล้วได้ทดสอบไปแล้ว แต่วันนี้ทดสอบโดยการลากเรือขับเรือเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้หนักเหมือนที่คิดค่ะ
ไม่หนักใช่ไหมคือเราเราเหยียบคันเร่งมันก็ไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางทั้งที่มีน้องๆที่หนักอกหนักใจ
ของพี่ยศ
ของพี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกเราไม่ไม่เปิดคันเร่งไฟฟ้าเลย
โอเค
ขับยังไง
อืดมากค่ะ
เออคือเราเมื่อยเหยียบคันเร่งไม่ลง
เมื่อยเหยียบคันเร่งเยอะ แต่ว่ามันแบบรถไม่ค่อยไป
รถไม่ไป พอพี่เปิดฟังก์ชันคันเร่งไฟฟ้าให้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็สบายขึ้นเยอะค่ะ
ขับได้เลย
ขับได้
ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม
ไม่เหนื่อยไม่ปวดน่อง
เพราะว่าพี่นั่งมาพี่ก็สบาย
สบายกายสบายใจ โอเค
อีพีนี้ก็มีความสุขที่สุดอะจริงๆแล้วอะมีความสุขมากๆเลยนะ
ใช่ไหม ความสุขของพี่ยศ
จริงๆไม่ได้ไม่ได้ชอบอย่างนี้
อย่าสาบานนะฝนตกอยู่นะเอออย่าสาบาน
ฝนตกด้วยฝน
ค่ะ
ฝากคันเร่งไฟฟ้า DINO-BOX ด้วยฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอส พี พี View นะครับเจอกัน อี พี หน้าครับผมไปแล้วต้องใช้เวลาอีกนานอยู่กับน้องๆนะน้องแนทวันนี้พี่อาจจะไม่กลับเดี๋ยวหนูกลับเองคือ
รอบที่แล้วคือให้หนูอยู่นู่นอยู่ด้วย
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
แต่รอบนี้ให้หนูกลับเองคนเดียว
อ่า เออเรื่องของหนูหนูจะกลับไงเรื่องของหนูเออพี่ไม่กลับ
อ๋อ โอเค
แต่พวกหนูก็ไม่กลับนะอยู่ด้วยกันโอเคไปเจอกันครับ อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย บึ้ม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 อุ้ย